มื้อนี้นะครับ ถือว่าก็บ่เต็ม เกือบเต็มพี่น้อง เอ้า ถือว่าเต็มก็ได้เนาะครับ ส่ำนี้ แต่ว่าใส่ได้อีกอยู่ สวัสดีครับพี่น้องครับ <laughs> พ้อกับผมพรานเห็ดป่านะครับผม บ่ได้พ้อกับพี่น้องมาเดือนกว่าแล้วนะครับ บ่ได้ลงคลิปนะครับผม มื้อนี้ก็เลยว่าสิลงคลิปจักหน่อยนะครับพี่น้อง ที่แรกก็ว่าสิบ่ลงดอก เพราะว่าเขามาหาเห็ด ฝนตกนะพี่น้อง มันถ่ายบ่ได้เนาะ เพราะว่าโทรศัพท์ผมหน้าจอแตกก็บ่ หน้าจอมันแตกพี่น้อง <laughs> โทรศัพท์หล่น ก็เลยบ่ได้ถ่าย กะว่าสิบ่ถ่ายนะครับผม แต่ว่ามาเห็นเห็ดหมู่นี้นี่ โอ้ อดถ่ายบ่ได้ดอกพี่น้อง อดลงให้พี่น้องเบิ่งบ่ได้นะครับ เดี๋ยวผมสิให้เบิ่งนะครับพี่น้อง <laughs> โอ้ เต็มตาคักๆ นี่นะครับพี่น้อง เห็ดที่ได้ในเช้านี้เนาะ มาช่วงประมาณตี 4 ครับพี่น้อง เป็นเห็ดระโงกกับเห็ดไข่ แล้วก็มีเห็ดเผิ้งปนเนี่ยนิดๆ ปนอยู่จักดอกบ่นี่ ปนบ่หลายดอกปานใดดอก เป็นเห็ดไข่กับเห็ดระโงกนะครับพี่น้อง นี่ครับผม แต่ว่าเดี๋ยวผมจะให้พี่น้องเบิ่ง <laughs> ที่แรกผมว่าสิบ่ได้ถ่ายคลิปนะครับผม เพราะว่าฝนมันตกเนาะครับพี่น้อง เลยตัวม่วนเห็ดซุ่มนี่ผมเลยบ่ได้ถ่ายวิดีโอไว้นะครับผม ฝนก็ตอนนี้ก็ยังรินอยู่เลย ย้อยปอแปกปอแปกอยู่ แต่ว่ามาพ้อเห็ดหมู่นี้พี่น้องนี่ ก็เลยตัดสินใจว่าสิลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งนะครับ เบิ่งเลยครับพี่น้อง เป็นเห็ดระโงกขาวนะครับผม เห็ดฮ่มนี่ผมเคยลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งอยู่เด้ ฮ่มที่อยู่ลึกลับเนาะ บ่มีไผฮู้นะครับผม นี่มันเลยบาน เมื่อวานผมบ่ได้เข้ามานะครับ เมื่อวานบ่ได้มา บานหมดพี่น้อง วันนี้ซุ่มนี่ครับ นี่นะครับ <laughs> เตียงกันรักษาเลยพี่น้องเว้ย ผมสิลองนับเบิ่งว่ามันได้จักดอกเนาะ ตอนเก็บแล้วนะครับ เก็บแล้วเดี๋ยวมาลองนับเบิ่งนะครับพี่น้อง ว่าสิได้จักดอก นี่นะครับ ปื๊ดพี่น้อง <laughs> เห็ดระโงกขาวนะครับ บ่เคยออกหลายปานนี้พอเทื่อเนาะบ่เคยออกชุดใหญ่ปานนี้พอเทื่อเนาะครับ แต่มื้อนี้ออกคักของเขาอีหลีชุดนี้ ชุดที่แล้วก็ออกหลายอยู่แต่ว่าบ่หลายดอกปานนี้เนาะครับพี่น้องต้นเป็นกอเลย แต่ว่ามีหมดกินอยู่ โอ้คักคักคัก โอ้งามแฮงพี่น้อง นี่ ฝุ่นนะครับทางฝุ่นก็มี นี่ไล่ไปแต่พี่น้อง นี่เนาะ โอ้น่าฝุ่น นี่นะครับเห็ดซุ่มนั่นเนาะ ตัวนี้คุณสิเก็บวางไว้นี่เด้อ ว่ามันสิได้ จักดอกเนาะครับพี่น้อง เห็ดหมู่นี่ที่จริงก็ออกหลายอยู่ดอกแต่ว่าบ่เคยหลายปานนี้เนาะ บ่เคยออกพร้อมกันหลายปานนี้ จะเริ่มจากตรงนี้นะครับดอกบานก่อนนะครับพี่น้อง สี่ดอก นี่พี่น้องสี่ดอกครับ ยังบ่ทันได้ปาร์ตี้นะครับเดี๋ยวไปปาดทีเดียวเลยเนาะ ยาวดิพี่น้อง นี่ครับเห็ดหมองเดียวเนาะ เห็ดซุ่มหมองนี้เนาะ ซุ่มอยู่ทางนี้นะครับ เดี๋ยวเอาไปรวมกันเลยคุณนะครับพี่น้อง มา เห็นบ่เห็นดอกพี่น้อง ได้เตรียมหยังมาเลยครับ ว่าฝนตกอ่ะ ฝนตกมันก็เลยคิดว่าบ่ได้ถ่ายอยู่แล้ว เดี๋ยวดอกงามๆเลย ดอกเดี๋ยวนี้มันอื่นมันเหลือพอดอกดอกเนาะ ต่อครับพี่น้อง ไข่ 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 วางไว้ทางใดล่ะ ไข่มานะครับ ครับ นี่ครับ มันเสียง นะ งามนี่เลยก็ถือว่าใหญ่ใส่ได้อยู่แต่ว่าผมเคยได้ใหญ่กว่านี้หลายนะครับพี่น้องใหญ่จนที่ว่า ดอกเดียว กันกินผู้เดียวนี่ กินอิ่มพอดีก็มีเด้อ <laughs> แต่ว่าได้แต่โดนแล้วว่าตั้งแต่ว่าท่านเฮ็ดช่อง YouTube เนาะครับพี่น้อง เดี๋ยวนี้ก็หายากแล้วล่ะเฮ็ดดอกใหญ่ปานนั้นเนาะ รวมกันแล้วก็ลองนับเบิ่งนะครับพี่น้องว่าสิได้จักดอกเนาะ แต่ว่าอาจสิบ่เต็มตาก็ยังน้อยละเพราะว่า ของเก่าที่เก็บมาจากป่าทั้งพุ่นก็หลายอยู่หลายเติบนะครับพี่น้อง โอเคครับเดี๋ยวไปเบิ่งกันครับพี่น้อง นี่นะครับโอ้ โดนเหี่ยเบิดแล้วล่ะ หลุดมือนะครับ นะครับพี่น้อง เห็ดซุ่มนี่เนาะ ตัวนี้เห็ดที่เก็บมาจากป่าฟังพุ่นนะครับ เดี๋ยวนับเบิ้งครับผมลองนับเบิ้งเนาะ นับเรียนๆพี่น้อง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47น่าจะประมาณ40กว่าดอกพี่น้องเนาะเห็ดหมู่เดียวนะครับ เห็ดซุ่มเดียวห่ม หม่อง ป่าสัมปทานผมล่ะที่ผม ว่าเห็ดหมู่นี่หม่องนี้บ่มีไผหูนะครับ เก็บแบบจงไข่ไว้ก็ได้นะครับพี่น้องครับ ถ้าจะได้ดอกแบบดอกงามๆดอกโพมันนะครับ เพราะว่าซาบานๆก็คือดอกเสียกนั่นพี่น้อง สามารถจงไข่ไว้ได้นะครับเห็ดหมู่นี่ผม ก็บ่มีไผหูอีหลีครับถ้าหูนี่เป็นไอ้นี่ที่ยืนยันได้นะครับว่าบ่มีคนหูเนาะ ถ้าเกิดว่ามีคนหูคงสิบ่ได้บ้านนะครับพี่น้อง โอเคครับยังเหลืออยู่ไข่ อู้ยังไข่ก็มีอยู่พี่น้องเก็บบ่ทันเบิดตรงนี้ มีดก็บ่ได้เอามานำมีดอยู่พุ่น ฝนมันตกพี่น้องฝนบ่ตกก็ อีกคืออยู่ บัดโทรศัพท์ หน้าจอแตกเนาะ นี่สองไข่มันสิประมาณรวมๆกันแล้วกันนะสิประมาณ50แล้วกันนะ ตัวนั้นได้เท่าไหร่ ตัวนี้เห็ดผึ่งเหียง อ๋อ เห็ดผึ่งขาจอยพี่น้อง มามองมันก็ยืนเห็ดผึ่งหวานนะมั้งเนาะ แต่บ้านผมเอิ้นเห็ดขาซ้อนะครับ ขามันสิกรอบนี่พี่น้องนี่ สูนบ่ได้แล้วหักปอแปะปอแปะนี่ แต่ผมเอิ้นขาซ้อเนาะครับดอกผมเอิ้นขาจอย ขาหน่อยดี โอ้นี่ เอานำบ่ เอา เก็บหมูมีหมูอยู่ในกระตาอยู่ นี่ดอกบานหน่อยๆตัวนี้บ่เอานะครับพี่น้อง เอาจงไว้ให้เขา ได้ปล่อยสปอร์เนาะ เนี่ยแต่ว่ามันก็มีเสืออยู่ใน ดินในหากใหม่แล้วว่าเห็ดหมูนี่ก็ออกมาโดนแล้วนะครับ โอ้ยเดี๋ยวมีคลิปให้พี่น้องเบิ่งกันเด้อมึง สาวเจยกับบ่าววิทย์สาวเจยเนาะครับสอง สาวเจยมาข้างหน้าพอเราเพิ่นก็ถามข่าวอยู่เลยว่าหายไปไสน้อไปไสน้อเพิ่นนะ บ่เห็นลงคลิปเพิ่นนะ นี่นะครับผม เดี๋ยว ผมขอปาดตีน ปาดขี้ดินออกเนาะ ฝนมันตกเนาะมันก็นี่ขี้ดินอุ้ม ติดขี้ดินอย่างเปื้อนเลยพี่น้องแต่ว่าก็ไปล้างได้อยู่ดอกเห็ดละโงกจังซี่เนาะล้างง่ายพี่น้องเห็ดละโงกเป็นเห็ดที่ล้างง่ายนะครับ เห็ดไข่ๆตุ้มๆจังซี่ โอเคครับพี่น้องเดี๋ยวขอปาดตีนใส่กระตาครับผม ห้องเขาไปพ่อ มันบ่ พอลดแรงกระแทกนะครับพี่น้อง นี่ห้องบ่หลายห้องจักหน่อยสินะครับพี่น้องเนาะ ห้องไปบัดนี้ก็ ผมก็สิใส่นี่ ถุงพลาสติกเนาะครับ ถุงพลาสติกห่องกระตาไปอีกเทื่อนึงเนาะ นั่นอย่างเราพี่น้องกันเห็ด อันนี้ได้นะครับกันเห็ดข้างล่างมุนนะครับบ่ซั้นเห็ดข้างล่างนี่สิหักสิแตกเบิดเลยครับพี่น้องตัวนี้สามารถซอยได้หลายนะครับพี่น้อง แล้วก็ กันบ่ให้เห็ดข้างล่างเปื้อนนะครับ เพราะว่าซุปเห็ดข้างล่างนี่ บ่ค่อยเปื้อนปานใดเลยพี่น้อง แต่ว่าตัวนี้นี่เนาะโอ้มีแต่ขี้ดินเนี่ยพี่น้อง เพราะว่าฝนมันลงเม็ดหนามาวังหันชุดวังก่อนที่ผมจะมาเจอเห็ดหมู่นี้เนาะ โอเคครับพี่น้องเดี๋ยว ปาดตีนเห็ดใส่กระตา โอเคครับพี่น้อง นี่เห็ดนะครับ มื้อนี้นะครับ ถือว่าเกือบเต็ม เกือบเต็มพี่น้อง เอ้า ถือว่าเต็มก็ได้เนาะครับ ส่ำนี้ แต่ว่าใส่ได้อีกอยู่ ถ้าแม่นสิใส่เนาะครับ ใส่ได้อีกหลายเติบอยู่ดอก ก็ถือว่าหมานนะครับ มาหมานมาปอกเอาหมู่สุดท้ายนะครับพี่น้อง เรื่องลองแวะมาเบิ่งเนาะ แม่นมื้อวานมากอะ ซุมนี้ก็คงสิบ่ได้บานเนาะครับพี่น้อง โอเคครับพี่น้อง นี่คลิปให้พี่น้องเบิ่งนำเขาจักคลิปหนึ่งก็ดีใจแล้วแหละเนาะ โอเคครับพี่น้อง กลับบ้านเนาะ ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับเบิ่งรับชมนะครับ จั่งใดก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้นำนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับพี่น้อง เป็นการหาเห็ดในป่าธรรมชาติครับผม บ่แน่นะครับพี่น้อง คลิปหน้าสิเป็นเห็ดปวกก็บ่จักนะครับพี่น้อง <laughs> ไปครับ กลับบ้านครับ ถ่ายได้เห็ดปวกเนาะ อาจสิออกก็ได้ <laughs> ขอบคุณหลายๆ ครับผม ไว้พบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ